สวัสดีทุกคนที่หลงเข้าไปดูคลิปนี้ตุกีข้าวกันอีกเช่นเคยนะวันนี้ในคลิปนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของ สิบ อันดับตัวละครที่มีคนครอบครองมากที่สุดในเกมนะครับผมนะซึ่งก็ต้องบอกกันตามตรงว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่พูดถึงตัวละคร สี่ ดาว แล้วก็แน่นอนว่าจะไม่พูดถึงตัวละครหลุด rate ด้วยเราจะพูดถึงเฉพาะตัวละคร ห้า ดาว limited หรือก็คือตัวละครหน้าตู้ที่เป็นตู้กิจกรรมเท่านั้นนะครับซึ่งทั้ง สิบ ตัวละครที่ผมเอามาพูดเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีคนครอบครองอยู่ใน ไอ ดี ของแต่ละคนเนี่ยมากที่สุดนะครับก็คือสมมติว่าใน หนึ่งแสน คนนี้เนี่ยมีตัวละครที่ชื่อว่านาย A อย่างเงี้ยอยู่ เก้าหมื่นเก้าพัน คนก็คือจะมีคนครอบครองอยู่ทั้งหมด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับจาก หนึ่งแสน เนาะซึ่งข้อมูลที่ผมเอามาพูดในวันนี้เนี่ยจะมาจากในส่วนของเว็บอย่าง วาย เอส Helper นะครับซึ่งมันเป็นเว็บที่เก็บข้อมูลคนหยิบตัวละครนำไปลง Abyss อะไรพวกนี้เนาะซึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ หนึ่งแสน กลุ่มตัวอย่างนั้นเราจะสามารถ scope ได้คร่าวๆนะผมนะว่าตัวละครไหนเนี่ยเป็นที่นิยมหรือว่ามีคนครอบครองเยอะมากๆนั่นเองนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าเราไม่สามารถดูจำนวนคนที่มีตัวละครนี้เนี่ยแบบทั้งโลกได้นะครับผมนะก็จะมีแค่ scope หนึ่งแสน รายตรงนี้เอาเป็นว่าทั้ง หนึ่งแสน คนตรงนี้หรือว่าในกลุ่มตัวอย่างตรงนี้เนี่ยจะครอบครองตัวละครไหนกันมากที่สุดใน สิบ อันดับนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม
คุณเคยประสบปัญหาอย่างนี้ไหมฮะ อยากจะเล่นเกมหลายเกมเหลือเกิน แต่ว่าเนื้อที่เนี่ยจะเต็มไปซะก่อน งั้นผมขอแนะนำแอปดีๆอย่าง UgPhone ครับ นี่คือแอปที่ให้บริการคลาวด์ทำให้คุณเนี่ยครับสามารถโหลดเกม เล่นเกม หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ในบริการคลาวด์ตรงนี้ได้ครับ ซึ่งมันเนี่ยไม่ได้เปลืองเนื้อที่ของคุณเลยเว้ย แปลว่าคุณสามารถโหลด Genshin Star Rail Zenless Zone Wuthering Waves ในเครื่องเดียวกัน ทั้งๆที่เนื้อที่ของคุณเนี่ยมันไม่พอที่จะโหลดได้ครับ และแน่นอนครับผมว่า UgPhone เนี่ยมันไม่ได้เปิดได้แค่จอเดียวครับเขาสามารถเปิดได้หลายจอด้วย ซึ่งก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับใครที่สนใจจะโหลด ผมมีลิงก์อยู่ใน description สามารถไปโหลดกันได้ครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บใน ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ
โอเค ก่อนที่เราจะเข้าไปดู สิบ อันดับกันเนี่ยอขอความกรุณานิดหนึ่งครับ กดไลค์กด Subscribe กันหน่อย ใครที่กดแล้วเนี่ยก็ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ใน สิบ roll ครับ อันดับที่ สิบ ครับ Citlali แน่นอนครับผมว่า Citlali เนี่ยเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งมาแรง ที่แน่นอนว่าใครที่เปิด Mavuika เนี่ยก็คงจะได้เปิดตัวของ Citlali มาเล่นกันนะครับผมนะ เพราะนี่คือตัวละคร key สำคัญสำหรับ Mavuika เลยก็ว่าได้นะครับที่จะทำให้ Mavuika เนี่ยมันแรงมากๆโดยตัวของ Citlali เนี่ยมีคนครอบครองสูงถึง ห้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดนะครับหรือก็คือเกินครึ่งของตัวอย่างทั้งแสนคนนี้นะครับผมนะซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะเอาจริงก็ค่อนข้างแปลกใจนะครับส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าโอเคแหละ Citlali เนี่ยมันเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งที่เก่งนะคือเก่งในแง่ที่ว่ามันไม่จำเป็นต้องไปนั่งเล่น freeze เหมือนกับตัวละครธาตุน้ำแข็งหลายๆตัวนะครับผมนะแล้วก็มันเป็นตัวละครที่เน้นในเรื่องของการแบบมีโล่มี buff อะไรสักนิดสักหน่อยใช่ไหมแต่ว่าผมไม่คิดว่าเปอร์เซ็นต์การครอบครองเนี่ยจะสูงจนถึงขั้นติดอันดับสิบนะครับผมนะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจสำหรับผมในระดับหนึ่งเลยซึ่งที่น่าแปลกใจกว่าเนี่ยคือคนที่มี Citlali เนี่ยมีจำนวนที่เยอะกว่าตัวของ Arlecchino ด้วยนะครับผมนะอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวของ Citlali เนี่ยมีคนครอบครองอยู่ที่ ห้าสิบ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวของ Arlecchino เนี่ยมีอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าประมาณเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆผมนึกว่า Arlecchino เนี่ยน่าจะเยอะกว่านี้ แล้วก็ง่ายๆก็คือ Arlecchino อยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด นั่นเองครับ ส่วน Citlali อยู่อันดับที่ สิบ
I told you we shouldn't mess with Granny Easterly! Moron.
อันดับที่ เก้า Mavuika ครับ แน่นอนครับผมว่าการที่คุณจะเปิด Citlali มาคุณก็ต้องเอามาเล่นกับใครครับ เอามาเล่นกับ Mavuika ดังนั้นก็ไม่แปลกใจครับผมนะที่ Mavuika เนี่ยจะมีอันดับที่สูงกว่าตัวของ Citlali ครับ โดยมีเปอร์เซ็นต์การครอบครองอยู่ที่ หกสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงมากนะ คือ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จากแสนคนก็คือมีคนครอบครองไปแล้ว หกหมื่นสองพัน คนนั่นเองครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ สมมุติว่ามีคนล้านคนก็คือครอบครองไปแล้ว หกแสนสอง หมื่น อ่ะ แต่ก็ผมคิดว่าไม่แปลกใจเท่าไหร่ด้วยความที่เขาเป็นเทพไฟเนาะ แล้วก็เป็นตัวละครที่มี mechanic การสำรวจ map ที่ดีนะครับผมนะ มี damage ที่เรียกได้ว่า power creep Arlecchino มาในระดับที่ใกล้เคียงกัน คือ damage มันใกล้กันแต่ว่ามันเล่นง่ายกว่าอะไรอย่างนี้เนาะ คือมันจัดทีมอะไรได้ได้หลากหลายในระดับหนึ่งนะครับ ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ แถมด้วยความที่มันเป็นภาษีของ Archon เนาะ การเป็น Archon เนี่ยมันส่งผลให้น่าเปิดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันการันตีได้ว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยจะต้องเก่งแน่นอนนะครับผม อันดับที่ แปด Yelan ครับ Yelan เนี่ยเป็นตัวละครที่พูดตามตรงว่าอ่ามันคือซิงชิวอัปเกรดเนาะ และหลายๆคนเนี่ยก็คงเปิดมาเพื่อที่จะเอาเหมือนซิงชิวตัวที่สองของทีมใช่ไหมก็คือเน้นตัวแปะน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่ตัวของ Yelan เนี่ยมันจะมาติดในอันดับของตัวละครที่มีคนครอบครองมากที่สุดนะครับ โดยตัวของ Yelan เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การถือครองหรือว่ามีเปอร์เซ็นต์คนครอบครองเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าเปิดมาเพราะว่าเรื่อง damage เรื่องแปะน้ำหรือว่าเรื่องอะไรนะครับผมนะ แต่ด้วยสาเหตุทั้งหมดตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้ Yelan เนี่ยมาติดอยู่ในอันดับที่ แปด นั่นเองครับ อันดับที่ เจ็ด Neuvillette Neuvillette นะครับเป็นตัวละคร main ดี พี เอส ที่พูดตามตรงว่า power creep มากๆของเกมนี้ ตั้งแต่ที่เขาเข้ามาเนี่ยมันทำให้ Abyss ยากขึ้นในทุกแผนครับเพื่อที่จะมาเก่งทัดเทียมกับ Neuvillette คือก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงที่ Neuvillette เข้ามาแรกๆเนี่ย Abyss มันยังไม่ได้ยากเวอร์เหมือนปัจจุบันนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ย Neuvillette ก็คือ solo Abyss ได้แบบชิลๆเลยแต่ในปัจจุบันเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่ามอนใน Abyss เนี่ยเริ่มมีการแบบ scale เอช พี สูงขึ้นในระดับที่อยู่ระดับเดียวกันกับการแบบว่าเอา Neuvillette ไปฉีดแล้วอ่าโซโล่ลำบากนะครับอาจจะต้องเล่นแบบสี่ตัวสามตัวแล้วสมัยนี้ถ้าเป็น ซี ศูนย์ ซี หนึ่ง นะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็พอเข้าใจได้ครับว่าตัวของ Neuvillette เนี่ยมันกลายเป็นตัวละครที่มี damage แรงแต่ไม่ได้เวอร์แบบ overpower เหมือนตอนมันมาใหม่ๆเนาะนั่นอาจจะเป็นสาเหตุว่าทำไมเนี่ยปัจจุบันเนี่ย Neuvillette ถึงมาอยู่ที่อันดับที่ เจ็ด ครับนะถ้าเป็นในอดีตเนี่ยผมคิดว่า Neuvillette อาจจะไปอยู่ในอันดับที่สูงมากกว่านี้แต่พอแผ่นหลังๆมาเนี่ยคนน่าจะเปิดกันน้อยลงเวลาที่เขา rerun เนาะเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องมี Neuvillette ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวละคร gen เดียวกับ Neuvillette คือหมายถึงว่าตัวละครที่มี damage ทัดเทียมกับ Neuvillette เนี่ยก็เริ่มมีเข้ามาให้เห็นอยู่บ้างในช่วงหลังๆมานี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับ Neuvillette เนี่ยมีคนถือครองสูงถึง เจ็ดสิบ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยมากกว่า Yelan หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับที่หก ไรเดนไรเดนเนี่ยครับแน่นอนว่าเป็นตัวละครยอดนิยมที่ในสมัยก่อนเนี่ยหยิบกันมาเล่นกันแทบจะทุก patch นะครับตั้งแต่ที่สมัยแบบไรเดนมาแรกๆก็คือใช้กันแต่ทีม Nation กันจนแบบว่า Neuvillette มาถึงจะเริ่มมีการแบบหยุดใช้ไปบ้างนะครับแต่ว่าในสมัยนั้นก็ยังมีอยู่นะแต่ว่าพอมาในปัจจุบันเนี่ยทีม Nation เริ่มมีความนิยมลดลงนะครับก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่ไรเดนเนี่ยจะมาอยู่ในอันดับที่หกซึ่งผมคิดว่าเมื่อก่อนน่าจะสูงกว่านี้นะโดยไรเดนเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การถือครองอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมากกว่า Neuvillette อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ อันดับที่ห้า Zhongli แน่นอนเขาบอกว่าหลายๆคนก็คงจะเป็น Zhongli ซินโดรมเหมือนกันกับผมนะครับผมนะ Zhongli เนี่ยถือเป็นตัวละครตัวโล่ที่ยังหนาที่สุดในเกมถ้าเกิดว่าคุณไม่นับเออหลานหยาน ซี สอง นะครับ อ่ะจริงๆหลานหยาน ซี สอง เนี่ยถ้าเกิดว่าโล่มันไม่แตกสักทีโล่มันก็หนากว่า Zhongli นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณโดนปะเดียวแล้วแบบโล่แตกไปเลยแน่นอนว่าแบบนั้นโล่ Zhongli หนากว่าเนาะซึ่งนอกจากที่ Zhongli จะเป็นตัวละครที่โล่หนามากๆแล้วเนี่ยครับยังเป็นตัวละครที่อ่าอย่างที่ทุกคนรู้ลดต้านทานได้นะครับใส่แฟกสี่หินไปช่วย buff โบนัส damage ได้อีกดังนั้นเนี่ยถือว่า Zhongli เป็นตัวละครที่มีประโยชน์มากๆนะครับผมนะจึงไม่แปลกใจที่จะมีคนเปิดไปเล่นค่อนข้างเยอะนะครับโดยเปอร์เซ็นต์การถือครองจะอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าโดดขึ้นมาจากไรเดนพอสมควรเลยนะคือขึ้นมาตั้ง หกเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเลยครับผม อันดับที่สี่ Xilonen ครับ Xilonen เนี่ยโอ้โหแม้ว่าจะเป็นตัวละครหน้าใหม่นะครับแต่ว่ามีจำนวนการถือครองสูงมากๆถึง แปดสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งมากกว่า Zhongli อยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในจุดนี้เนี่ยผมอาจจะไม่แปลกใจสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เอ่ออยู่ใน tier เดียวกันกับ Kazuha นะครับซึ่งก็คือเป็นตัวละครที่ buff แบบระดับพัง meta ของเกมนี้เลยก็ว่าได้คือการมาของ Xilonen เนี่ยมันลดภาระงานของ Kazuha ได้เยอะมากๆนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มี Xilonen เนี่ย Kazuha ก็คงจะเป็นตัวละครที่มีคนเล่นมากที่สุดในเกมเลยด้วยซ้ำนะแต่ว่าในตอนนี้เนี่ย Kazuha มันตกลงมาอยู่อันดับที่สองอันดับที่สามโดยประมาณน้องถ้าผมจะไม่ผิดนะครับในคลิปอ่าจากอันดับตัวละครยอดนิยมใน Abyss นะครับผมซึ่งมันลดลงมาได้ก็เพราะว่า Xilonen นั่นเองนะครับที่มีความสามารถในการ buff ที่ง่ายกว่านะครับนอกจากนี้บางคนเนี่ยอาจจะเปิดมาเพราะว่ามี mechanic ในการปีนเขาที่ค่อนข้างจะแบบว่าเฟี้ยวฟ้าวนะครับแถมวิ่งบนพื้นปกติเนี่ยได้เร็วกว่าตัวละครทั่วไปดังนั้นเนี่ยในช่วงแรกๆที่ Xilonen เข้ามาในเกมเนี่ยก็น่าจะมีหลายๆคนที่เปิด Xilonen เพราะเหตุผลเหล่านั้นนะครับผมนะ
For a test drive.
อันดับที่สาม Nahida ครับตัวของ Nahida เนี่ยแน่นอนว่านี่คือตัวละครเทพไม้ครับมันเป็นตัวละครที่แปะไม้ได้ดีที่สุดในเกมทำ damage ธาตุไม้ได้ดีเป็นอันดับต้นๆของเกมและที่สำคัญคือมีความสามารถในการแจกชำระธาตุสูงมากๆสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ หน่วยนั่นเองนะครับซึ่งความสามารถทั้งหมดตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้ตัวของ Nahida เนี่ยถือเป็นตัวละครที่น่ามีหรือว่าควรมีติดไอดีเลยดีกว่านะครับผมนะสำหรับธาตุไม้ครับคือถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีตัวอะไรในธาตุไม้เนี่ยนึกถึง Nahida เป็นตัวแรกนะครับนี่คือตัวละครที่จะมาเปลี่ยนชีวิตไอดีของคุณเลยก็ว่าได้นะครับจะไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่จะมีคนเปิด Nahida ไปมากขนาดนี้นะครับโดยมีจำนวนการถือครองของผู้คนอยู่ที่ เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือสมมติว่ามีคนเล่นร้อยล้านคนก็มีไปแล้วเก้าสิบล้านที่มีเอ่อ Nahida อยู่ในไอดีนะครับก็คือแบบเยอะนะเยอะมากนะ เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันดับที่สองครับกับ Kazuha Kazuha เนี่ยครับเป็นตัวละครที่อย่างที่บอกนะว่ามันเป็นตัวละครแบบเดียวกันกับตัวของ Xilonen แต่ว่าตัวของ Kazuha เนี่ยมันมาก่อนแล้วก็มาก่อนนานมากๆนะครับคือ Kazuha มาตั้งแต่ในช่วง patch หนึ่งจุดหก ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมกลับมาเล่นเกนชินในช่วงที่ Kazuha มาเป็นครั้งแรกพอดีนะครับผมแต่ตอนนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่ามีแต่คนบ่น Kazuha นะครับว่ารวบไม่ดีบ้างทำนู่นทำนี่แบบคือเป็นตัวละครที่มีแต่คนด่านะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอผ่านไป patch สอง patch ก็กลายเป็นว่ามีแต่คนอยากได้ Kazuha นะครับหลังจากที่เห็นความสามารถของ Kazuha ที่มีในเรื่องของการลดต้านทานแล้วก็แจกโบนัสธาตุที่ดีมากๆในจากการรวบที่มันไม่ได้ดีเวอร์แบบเวนติดีเวอร์แบบเวนติคือมันเวอร์เกินไปนะครับมันรวบแล้วมอนลอยขึ้นฟ้านะครับมันมันดีแบบดีจนแย่ครับแถมมันควบคุมทิศทางค่อนข้างลำบากด้วยเนาะเมื่อเทียบกับ Kazuha ที่ควบคุมทิศทางได้ง่ายกว่าเยอะมากๆนะครับเพราะว่ามันรวบมาที่จุดศูนย์กลางของตัวละครเองนั่นเองโดยตัวของ Kazuha เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การถือครองอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ และอันดับที่หนึ่งครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก Furina ครับนี่คือตัวละครที่เอ่อ โฟร์ in วัน นะครับเป็นตัวละครที่มีความสามารถหลายอย่างมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสามารถในการฮิวเลือดความสามารถในการแปะน้ำความสามารถในการทำ damage ความสามารถในการ buff ที่แต่ละอย่างเนี่ยโกงระดับต้นๆของเกมทั้งนั้นครับซึ่งไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่ Furina จะออกแบบตัวละครมาแบบนี้เพราะว่ามันต้องการที่จะ power creep ตัวของซิงชิวให้มันแบบว่าเออจะว่ายังไงดีคือปกติแล้วเนี่ยซิงชิวมันเป็นตัวละครที่โกงเว่อร์ๆในสมัยนั้นแล้วนะครับซิงชิวกับ Yelan คือเอาง่ายๆเกมนี้ต่อให้ไม่มีเทพน้ำในสมัยนั้นเนี่ยก็คือยังเป็นเกมที่ง่ายมากๆอยู่ดีนะครับผมก็เลยคิดว่านั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม Furina ถึงออกมาแล้วโกงขนาดนี้เพราะว่ามันต้องทำให้โกงพอที่จะน่าเปิดครับถ้าเกิดว่าเทพน้ำมันทำออกมาแล้วเหมือนกับโคโคมิหรือว่าเหมือนกับ Yelan อะไรเงี้ยคนก็คงจะดูถูกเทพน้ำกันเนาะว่ามันไม่สมกับอาคอนนะครับอารมณ์เหมือนตอนที่ Zhongli ออกมาใหม่ๆนั่นแหละแล้วมีคนบ่นนะครับเพราะงั้น Furina ก็เลยออกมาแล้วโกงมากๆนะครับกลายเป็นตัวละครที่มีความสามารถสี่อย่างในหนึ่งตัวละครคือดึงจุดเด่นทุกอย่างของธาตุน้ำมาอยู่ในตัวละครเดียวกันนะครับซึ่งก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่จะมีคนเปิดไปมากขนาดนั้นแถมในเนื้อเรื่องเนี่ยก็ยังทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยซิมนางนั่นเองโดยตัวของ Furina เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การถือครองสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับคือสูงแบบ โอ้โห สูงทิ้งห่างอ่ะ สูงทิ้งห่างจาก Kazuha ไปอีกนะครับ เกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือถ้ามีคนเล่นแสนคน ก็จะมีคนที่มี Furina ไปแล้ว เก้าหมื่นเจ็ดพัน คนครับ ซึ่งเยอะมากๆครับ เยอะในระดับที่ว่าผมไม่รู้เลยว่าถ้า Furina rerun มารอบหน้าเนี่ยยังมีคนเปิด HoYoverse เนี่ยเขาจะได้เงินคุ้มหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ไอ ดี ส่วนใหญ่ในเกมนี้เนี่ยได้ Furina ไปเกือบหมดแล้วนะ แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเออจะมี Furina ซี สอง กันทั่วหน้าใช่ไหมไม่แน่ว่าเขาอาจจะเอามา rerun ใหม่แล้วก็มีคนเปิด ซี สอง ซี สาม กันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของ สิบ อันดับตัวละครที่มีคนครอบครองมากที่สุดในเกมนะครับผมนะ เป็นยังไงบ้างครับ มีตัวไหนที่ทุกคนเนี่ยเออเดาแล้วผิดกันบ้างไหมแบบว่าคิดว่าเออเนี่ยตัวเนี้ยน่าจะมีติดอยู่ในสิบอันดับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มีอะไรอย่างนี้ ก็สามารถลงมาบอกกันในคอมเมนต์ได้นะครับผมนะ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครกันเข้ามาด้วยสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผู้แรงใจในการทำคลิปใหม่ๆของผม ใครที่กดแล้วขอให้ได้ตัวหน้าตู้ในสิบโรครับ